นักท่องเที่ยวก็เป็นนักท่องเที่ยวจีน รถตู้ก็เป็นของบริษัททัวร์จีน ที่พักโรงแรมก็เป็นของจีน ร้านอาหารก็เป็นของพวกเขา แล้วได้อะไรจากนักท่องเที่ยวจีนบ้างล่ะ เรื่องนี้คือเรื่องจริงไหมครับ ในคลิปนี้มีคำตอบครับ เราไปดูกัน
หลวงพระบางที่เป็นเมืองท่องเที่ยวหลัก สปป.ลาว ตอนนี้เจอปัญหาใหญ่นักท่องเที่ยวทะลักเกินรับมือค่ะ เกินขีดความสามารถของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวนะคะ
ละโบยบิน มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่คน มาพบกับสมจิตละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 158 ส่วน EP ที่ 157 นั้น สมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า ให้คนเขมรรับชมซีเกมฟรี แต่อย่าให้ชาวต่างชาติเข้าฟรี ถ้าให้เข้าฟรี ชาวเขมรไม่ได้ดูแน่นอน โดยเฉพาะเพื่อนบ้านเรานะครับ และใน EP นี้สมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า นักท่องเที่ยวจีนเข้ามา Luangprabang เยอะ รถตู้รอรับจอดยาวเป็นกิโลเมตรนะครับ แต่รายได้ตกเป็นของคนจีน เรื่องนี้เรื่องจริงไหม แต่ก่อนจะเข้าเรื่องราวรายละเอียดในวันนี้นะครับ สมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่า สมจิตจะมานำเสนอสองประเด็นด้วยกันนะครับ หนึ่งจะเป็นเรื่องราวที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา Luangprabang มาก จนรถตู้รอรับจอดยาวเป็นกิโลเลยนะครับ สองจะเป็นมุมมองของชาวลาวเอง และต่อไปนี้คือรายละเอียดของเรื่องราวในวันนี้นะครับ เราไปดูกันว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เข้าไปใน Facebook เผอิญเห็นคลิปคลิปหนึ่งจากเพจจดหมายข่าว ที่โพสต์คลิปวิดีโอรถตู้จอดรอรับนักท่องเที่ยวยาวเหยียดเป็นกิโลเมตรนะครับ และระบุข้อความว่าเริ่มต้นเดือนใหม่ วันที่ 1 เมษา 2023 ชาว Luangprabang ปากได้ไอดัง และยิ้มจนแก้มปริ เมื่อธุรกิจท่องเที่ยวเบ่งบานขึ้นเรื่อยๆ ดังที่เห็นในภาพนี้ รถตู้จอดยาวเหยียดเป็นกิโลเมตร รับใช้นักท่องเที่ยวนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องแสดงความดีใจกับพี่น้องชาว Luangprabang ที่มีนักท่องเที่ยวทะลักกันเข้ามาจำนวนมาก หลักๆ จะเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนและเกาหลีใต้ ปีนี้คาดว่านักท่องเที่ยวจะเกิน 1.5 ล้านคนนะครับ ก่อนโควิดระบาดมีนักท่องเที่ยวมาเยือน Luangprabang สูงสุดอยู่ที่ 1.2 ล้านคน สาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบใส่เมื่อก่อนก็คือ หนึ่ง เพราะมีรถไฟลาวจีนจากเวียงจันทน์ถึง Luangprabang ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ สอง นักท่องเที่ยวต่างชาติรวมถึงนักท่องเที่ยวภายในไม่ได้เที่ยวนานเพราะโควิดระบาดหรือว่าโควิด-19 สาม เพราะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้ถูกปรับปรุงขึ้นมาให้ดีกว่าเดิม และหลายอย่างก็ดีตามด้วย อาทิเช่น ผู้ประกอบการ แม่ค้า บ้านพัก โรงแรม ร้านอาหาร และภาคส่วนอื่นๆ ก็มีรายรับจากนักท่องเที่ยวด้วย เศรษฐกิจของประเทศก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่ก็ปราศจากไม่ได้ ບັນຫາທີ່ອາດຈະເກີດຂຶ້ນ ปัญหาที่แอดมิน นักท่องเที่ยวและชาวลาวสังเกตเห็นก็มีหลายอย่าง แต่แอดมินจะนำเสนอสองอย่างด้วยกันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ Luangprabang เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเล็ก ถนนก็ค่อนข้างที่จะแคบ แน่นอนว่าถ้ามีรถตู้บริการนักท่องเที่ยวจอดยาวเหยียดแบบนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถติด เมื่อรถติดแน่นอนว่ามันจะไม่สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมา ไม่ว่าจะเป็นการเดินด้วยเท้า ขี่จักรยาน หรือเดินทางโดยวิธีอื่น ครั้งที่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เอารถนอนเข้ามาเที่ยวหลวงพระบางเอง ที่สำคัญพวกเขาจอดพักรถริมถนน เมื่อมีคนถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียนะครับ ก็เกิดการถกเถียงกันต่างๆ นานา บางคนก็บอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะชอบอิสระแบบนั้น แต่อีกฝ่ายก็โต้กลับไปว่าที่จอดรถแบบนั้นไม่เหมาะสม ไม่สมควรที่จะจอดรถแบบนั้น ควรที่จะจอดในบริเวณที่กว้างขวาง เช่น รีสอร์ท หรือว่าสถานที่แคมปิ้งนะครับ เพราะถ้าจอดแบบนี้อาจจะทำให้การสัญจรติดขัด อีกอย่างก็เป็นการรบกวนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น เพราะมีการตากของตามริมถนนด้วยนะครับ และปัญหาที่สองอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของการใส่บาตรให้พระตอนเช้าตรู่ การทำบุญใส่บาตรตอนเช้าตรู่เป็นขนบธรรมเนียมของพี่น้องชาวหลวงพระบางมายาวนาน เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ พระเป็นร้อยๆ รูปเดินบิณฑบาตเป็นสายที่สวยงาม แต่หลังๆ มานี้บรรดาบริษัทท่องเที่ยวก็นำเอากิจกรรมดังกล่าวเข้ามาเป็นหนึ่งในกิจกรรมของการท่องเที่ยวในตัวเมืองหลวงพระบาง จากที่ทำบุญเพื่อให้จิตใจสงบกลับกลายเป็นความวุ่นวาย เพราะมีนักท่องเที่ยวมาใส่บาตรตอนเช้าเยอะเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ประเพณีอันสวยงามเปลี่ยนไป แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดีใจกับพี่น้องชาวหลวงพระบางด้วยนะครับ ที่นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเยอะขึ้น เมื่อเทียบใส่ในช่วงโควิดระบาด และอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ชาวลาวก็ต่างพูดถึงกัน ก็คือ ก็จริงว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาเยอะ แต่ว่านักท่องเที่ยวจีนส่วนมากนะครับ จะใช้บริการของผู้ประกอบการชาวจีนเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ที่พัก ร้านอาหาร ก็จะใช้บริการของชาวจีนด้วยกันเอง ดังนั้นชาวลาวก็อาจจะได้ผลประโยชน์จากจุดนี้แต่ไม่ได้เยอะ เพราะจะเป็นนักธุรกิจชาวจีนที่ได้ หรือว่าโกยผลประโยชน์ส่วนมากไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ชาวลาวแสดงความคิดความเห็นนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของแอดมินนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นมุมมองของชาวลาว ต่อกับประเด็นที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาหลวงพระบาง จากที่เห็นในภาพก็คือมีรถตู้จอดยาวเหยียดเป็นกิโลเมตรเลยนะครับผม เราไปดูกันว่าชาวลาวจะมีมุมมองอย่างไรบ้าง ไปดูกันนะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวลาวคนนี้ เขาให้มุมมองว่า ขอให้บริการดีๆ ด้วยนะ ตามความเหมาะสม อย่าเห็นแก่เงินอย่างเดียวนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่สองจากชาวลาวคนนี้ เขาให้มุมมองว่า รถตู้เยอะเกินไปแล้ว การสัญจรไปมาลำบาก ไปหน้าไม่เกินเมตรก็หยุด ไปหน้าไม่เกินเมตรก็เบรก เพราะรถติดโดยเฉพาะริมโขงหรือว่าริมโขงนะครับ และริมขาน ริมแม่น้ำขานนั่นเอง เพราะรถตู้เยอะเกินไปนะครับ ก็จริงนะครับ เพราะว่าถนนมันแคบมากๆ การจอดรถยาวเหยียดแบบนี้ แน่นอนว่าจะทำให้รถติดอยู่แล้วนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 3 จากชาวลาวคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าเริ่มแล้วประเทศลาว เริ่มเสื่อมเสียแล้ว แทนที่นักท่องเที่ยวมาลาวถ่ายคลิปควรเปิดเพลงลาว แต่เปิดเพลงจีนแทน เดี๋ยวประเทศลาวก็กลับกลายเป็นประเทศจีนจริงๆ นะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 4 จากชาวลาวคนนี้เขาให้มุมมองว่า รถก็เป็นรถของบริษัททัวร์จีน โรงแรมก็เป็นของจีน ร้านอาหารก็เป็นของเขา ลาวเราได้อะไรจากนักท่องเที่ยวจีนที่มา นอกจากตัวเลขนักท่องเที่ยวเท่านั้น ขอชื่นชมนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 5 จากชาวลาวคนนี้เขาให้มุมมองว่า พวกเขามานอนบ้านพักของคนจีน และบ้านพักของคนเวียดนาม อาหารก็ทานที่ร้านของคนจีน ลาวเราได้อะไรกันนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 6 จากชาวลาวคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่านักท่องเที่ยวเยอะก็สร้างขยะและสิ่งเศษเหลือเยอะ ดังนั้นเราต้องจัดการบริหารให้ดี รวมถึงเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อด้วย ให้บริการดีๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวประทับใจ อันนี้จริงด้วยนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 7 จากชาวลาวคนนี้เขาให้มุมมองว่า ก็จริงที่นักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเยอะ แต่ส่วนใหญ่ธุรกิจก็เป็นของจีน รายได้ก็เป็นของเขา ส่วนคนลาวก็อ้าปากดูเขาเก็บเงินเข้ากระเป๋านะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 8 จากชาวลาวคนนี้เขาให้มุมมองว่า ประมาณเดือนกรกฎาคม หรือสิงหาคม ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไม่ให้จอดรถในบริเวณนี้ จะเน้นเดิน รถตู้ต้องจอดไว้นอกเขตการท่องเที่ยว เพื่อไม่ให้ปิดบังทัศนียภาพของเมืองมรดกโลกนะครับ จะเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ ถ้าจัดการได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวเยอะเลย ถ้ามีรถตู้จอดเรียง หรือว่าจอดเป็นสายยาวๆ แบบนี้นะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 9 มองว่านอกจากจะเป็นเมืองมรดกโลกแล้วยังเป็นเมืองแห่งรถตู้ด้วยนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 10 จากชาวลาวคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่า รับใช้นักท่องเที่ยวตามกติกา ห้ามฉวยโอกาสเอาเปรียบนักท่องเที่ยวด้วยการขึ้นราคาบริการ มันจะดีมาก แต่มีคนบางจำพวกชอบฉวยโอกาส มันแย่มากนะครับ จริงด้วย ควรที่จะบริการด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยความจริงใจ ด้วยรอยยิ้ม สิ่งไหนที่บริการฟรีได้ก็บริการฟรีนะครับ สิ่งไหนที่เราสามารถช่วยเขาได้ก็ช่วยเขา เรามาต่อที่มุมมองที่ 11 จากชาวลาวคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าดีใจด้วย ขอให้บริการอย่างจริงใจเพื่อให้นักท่องเที่ยวกลับมาบ้านเราอีก เพราะประทับใจทั้งคนและธรรมชาติบ้านเรานะครับ จริงด้วย เรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้าย มุมมองที่ 2 จากชาวลาวคนนี้เขาให้มุมมองว่า เห็นว่าเขามาเที่ยวเยอะ ต้อนรับและบริการเขาอย่างดี ให้สมกับคนลาวนิสัยดี ยิ้มสวยงาม อย่าโกงหรือทำสิ่งที่ไม่ดีต่อพวกเขา เพื่อไม่ให้เขานินทาลับหลังเรานะครับ จริงด้วย อันนี้เป็นมุมมองที่ดีเลยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาว Luangprabang ช่วยกันบริการนักท่องเที่ยวให้ดี เพื่อให้เขาประทับใจและอยากกลับมาอีกครั้ง อย่าคิดเอาเปรียบพวกเขานะครับ เพราะการเอาเปรียบเราจะได้กินแค่ครั้งเดียว แต่การช่วยเหลือพวกเขาและใจดีกับพวกเขานั้น เราจะได้กินยาวนาน ไม่แน่นะครับ อาจจะได้กินตลอดไป อย่าลืมว่าการโฆษณาที่ดีที่สุดก็คือการบอกเล่าปากต่อปากของนักท่องเที่ยว เมื่อเราทำดีกับเขานะครับ ก็เห็นข่าวนักท่องเที่ยวจากเพื่อนบ้านนะครับ อย่างประเทศไทย เราก็เห็นว่านักท่องเที่ยวก็กลับมาเที่ยวเพราะการทำดีหรือว่าการช่วยเหลือของชาวไทย ไม่ว่าจะให้ชิมอาหารฟรี เก็บกระเป๋าตังค์ได้แล้วส่งคืนให้กับเจ้าของนะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเล่าต่อปากต่อปาก ก็เป็นการโฆษณาที่ดีเลยทีเดียวนะครับ และนั่นก็เป็นมุมมองของแอดมิน มุมมองของชาวลาว ส่วนพี่ๆน้องๆมีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ถ้าสมจิตนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ซื้อได้ขายมาน ขอให้มีความสุขในชีวิตส่วนตัว ชีวิตครอบครัว และชีวิตการทำงาน ก่อนจากกันในวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันนะครับ พี่ๆ FC ทั้งหลาย.